นี่คือ 3 ไอเทมสุดพิเศษนะครับน้องๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายใน Minecraft เวอร์ชัน1.20.4 กันนั่นเอง และแต่ละตัวนะครับน้องๆถือว่ามีความพิเศษที่แตกต่างกันมากๆเลย และบอกได้คำเดียวคนว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยนั่นเอง มันจะเป็นไงเด็กน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ โดยที่ไอเทมชิ้นแรกของเรานะครับน้องๆมันคือไอเทมชิ้นนี้ครับทุกคนนี่มันชื่อว่า Sheep เว้ยทุกคนซึ่งนี่คือร้านค้าที่ดีที่สุดในตอนนี้นั่นคือ 24pay.in.th โดยทางร้านมีบริการมากมายทั้ง gift item rate 10 เกม Blox Fruits King Legacy Anime Adventure Shindo Life และบริการเติมโลโคตรเจ๋ง รวมไปถึงมีบริการไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นสุดคุ้มแค่ 10 บาทเท่านั้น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 ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ www.24pay.in.th และ Facebook Fanpage 24pay ครับ ตอนนี้ครับน้องๆมันเป็นที่ที่โหดมากๆเลยทุกคนเพียงแค่เรานะครับน้องๆหาเป้าหมายที่เราเนี่ยต้องการหลังจากนั้นน่ะก็ทำการยิงมันออกไปนะคน ซึ่งตัวนี้นะคนมันจะเป็นในส่วนที่ตัว tracking กันนั่นเองครับน้องๆคือแบบว่ามันอ่ะจะทำการวิ่งไปหาจุดเป้าหมายของเราอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนั่นเองเฮ้ยมันหมุนเลยอ่ะน้องชาย <laughs> เอ้ยโหดเกินโหดเกินโอ้โหอะไรมันจะโหดในรูปแบบนี้นะครับน้องๆแต่ว่าครับทุกคนข้อเสียมันเลยคือการ cooldown กันนั่นเองครับน้องๆและดูเหมือนกับว่าการที่เราเนี่ยจะไปฆ่าในส่วนของเราสรรพสัตว์นะครับน้องๆมันจะไม่สามารถฆ่าได้กันเองครับทุกคนแต่เกิดเป็น player นะครับน้องๆมันสามารถทำการ tracking ทุกคนตาม player ภายในเกมได้เลยนั่นเองครับน้องๆและ damage ของมันนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนั่นเอง และอุปกรณ์ของมันนะครับน้องๆก็มีรูปทรงที่แปลกมากด้วยเช่นกันทุกคนลองดูอุปกรณ์มาทีฮะอุปกรณ์มันเป็นอะไรที่ตึงเกินต้านมากๆเลยทุกคน <laughs> อะไรวะน้าทุกคนโอ้โหหน้าตามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองหา monster นะครับน้องๆภายในเกม Minecraft ดูดีกว่าทุกคนว่า tracking มันเนี่ยมันจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเอง ตัวถัดมาครับน้องๆนั่นคือตัว Portal Staff กันเองครับทุกคนโดยที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับน้องๆมันเป็นเหมือนกับไม้กระทานะครับน้องๆที่อยู่ทางอียิปต์มากๆเลยคนแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันนะครับน้องๆเราเนี่ยจะได้ speed ด้วยนั่นเองอ๋อน่าสนใจจัดเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราไม่ถือนะครับน้องๆก็จะเดินช้าๆในรูปแบบนี้แต่พอเราถือปุ๊บนะครับทุกคนเฮ้ยมันวิ่งไวทุกคน ซึ่งชื่อมันเนี่ยก็บอกแล้วครับน้องๆว่ามันคือเจ้าตัว Portal กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆวิธีการใช้งานมันเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการคลิกขวานะครับน้องๆหลังจากนั้นครับทุกคนมันจะทำการ teleport เราทุกคนได้แบบ easy easy เลยนั่นเองนะครับทุกคนไหนนะเราลอง teleport ดูก่อนได้ไหม <laughs> ทำไมมัน teleport ไม่ได้วะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวลอง adapt มาด้านนี้กันดีกว่า ทุกคนสมมุติว่าผมอยากขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไหมเอ้ย oh my god <laughs> ขึ้นไปอยู่ได้ไงอ่ะทุกคน นี่ลงมาข้างล่างนี้ดีกว่าบึ๊บไปได้ไหมทุกคนโอ้เฮ้ยเราถือว่าสามารถใช้งานได้อยู่นะน้องชายโอ้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองขึ้นไปอยู่บนหกโขดหินได้ไหมทุกคนไหนลองดูดิเอ้ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวกันนะใหม่ฮึบเอ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ <laughs> มันดูใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอ้โห นอกจากที่มันสามารถ teleport ได้แล้วนะครับน้องๆ damage ของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่ามันนะครับน้องๆสามารถเอาไปตีม็อบนะคนภายในเกม Minecraft ได้ด้วยนั่นเอง เป็นไงทุกคนโคตรโหดผมบอกให้ครับน้องๆโบงไปหนึ่งทีนี่แน่เอ้ยอย่าหนีเจ้าวัวน้อยโอ้โห นี่นายกลัวพลังของไม้กระทาเราสินะ นี่แหละคนคือไอเทมชิ้นที่2ของเรานะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถทำการ teleport ได้กันนั่นเองครับทุกคนตัวถัดมาครับทุกคนมันมีชื่อว่า Dripstone กันนั่นเองครับทุกคนโดยที่ไอเทมชิ้นนี้นะครับน้องๆมันก็เหมือนกับว่ามาจากทางอียิปต์อีกแล้วครับทุกคนโดยที่มันนะครับน้องๆมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเอาโขดหินเนี่ยพุ่งไปหาศัตรูของเราได้เลยนั่นเองครับน้องๆอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแกะตัวนั้นได้ไหมทุกคนไหนดูดิผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนอ๋อโอ้ my god โอ้โหแกะลงมาตายเลยทุกคน ซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่า3ไอเทมชิ้นนี้นะครับน้องจะมีเวลาในการ cooldown ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยอย่าหนีอย่าหนีเจ้าวัวน้อย นี่แน่ <laughs> oh my god โอ้โหลงมากิดเลยทุกคน และไอเทมชิ้นนี้นะครับน้องๆสามารถต่อกรกับเหล่า player นะคนหรือว่าเหล่าม็อบภายในเกม Minecraft ได้ด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งอันนี้น่ะถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนั่นเองรวมไปถึงนะครับน้องๆมันก็สามารถเอามาเป็น damage นะคนในการตีพวกเหล่าสรรพสัตว์นะคนหรือว่าม็อบภายในเกม Minecraft ได้ด้วยเช่นกันเอ้ยอย่าหนีหนีใช่ไหมหนีใช่ไหมเดี๋ยวกันนะทุกคนเราต้องใช้อุปกรณ์ในการต่อสู้นะคนอยู่นิ่งๆน้องชายแล้วก็ทำการพุ่งขึ้นไป <laughs> easy ทุกคนโอ้โหเฮ้ยตรงนั้นมีหมูทุกคนตรงนั้นมีหมูโอเค ดังนั้นเราวิ่งไปหาหมูก่อนละกันสวัสดีครับน้องชายเอ้ยมันเข้ามาหาเราครับน้องๆโอ้โหถ้าเกิดนายเข้ามาหาเราแบบนี้พุ่งไปหนึ่งที <laughs> แล้วก็ลงมาขีดอะไรในรูปแบบนี้นะครับน้องๆถือว่าเป็น3ไอเทมนะครับน้องๆที่น่าสนใจมากๆเลยคนแต่ว่าการใช้งานมันเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคนว่าแต่ละตัวเนี่ยทุกคนมันเป็นที่แปลกนะครับน้องๆแล้วก็แหวกแนวมากๆเลยครับน้องๆสรุปโดยรวมสำหรับ3ไอเทมชิ้นนี้นะครับทุกคนผมชอบไอเทมชิ้นแรกมากๆเลยคนว่าไอเทมชิ้นแรกของเรานะครับน้องๆมันเป็นแกะแล้วก็เป็นปืนยิงในรูปแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี player ภายในเกมนะครับน้องๆไอเทมชิ้นแรกของเรานะครับทุกคนสามารถช่วยเหลือเราได้แบบดีมากๆเลยรวมไปถึงไอเทมชิ้นที่3นะครับน้องๆมันก็สามารถช่วยเหลือเราโดยการที่คลิกไปที่ player หรือว่าม็อบชิ้นนั้นนะครับน้องๆมันจะมีโขดหินเนี่ยเด้งออกมากันนั่นเองส่วนไอเทมที่ bad ที่สุดสำหรับพี่วิกเลยนะครับน้องๆนั่นคือไอเทมชิ้นที่2ครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้ในการวาร์ปได้ก็จริงทุกคนแต่ว่าใช้ยากมากๆเลยทุกคนคือแบบผมก็ไม่เข้าใจอ่ะทุกคนว่าทำไมมันใช้งานยากในรูปแบบนั้นนะเดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งนะทุกคนอย่างเช่นผมจะขึ้นไปด้านบนอ้าวใช้ได้เฉย <laughs> อะไรกับเนี่ยน้องชายอย่างเช่น ผมจะลองลงไปข้างล่างได้ไหมไหนนะเนี่ยทุกคน <laughs> ได้อยู่มันก็ใช้ไม่ได้นะครับน้องๆเอ้ยใช้ได้เฉย <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกเกมทุกคนโอ้ datapack ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากเลยคนและนะคนคือ3ไอเทมนะครับน้องๆที่โหดมากๆภายในเกม Minecraft กันนั่นเองและกันน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.